สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับบอยซอยทุกลีกนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับก็แสดงความยินดีกันด้วยนะครับสำหรับสมาชิกในช่อง วี ไอ พี นะครับที่เป็นครอบครัวเดียวกับบอยซอยทุกลีกนะครับใครที่สนใจจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับบอยซอยทุกลีกนะครับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับสามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับเข้าฟรีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงการไหนโครงการหนึ่งโครงการสองโครงการสามคัดกันตัวเน้นๆกันไปเลยครับหรือจะเป็นสูงแรกสูงเต็มเวลานะครับผมใครที่จะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับบอยซอยทุกลีกนะครับ ไอ ดี ไลน์ อยู่ที่หน้าโปรไฟล์นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับคืนนี้นะครับเรามาวิเคราะห์กันที่โครงการสองกันต่อเลยครับคู่แรกครับเป็นคู่ของเนินแบกครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนคารูนะครับ สถิติห้านัดล่าสุดของคู่นี้นะฮะเป็นฝ่ายของเนินแบกชนะสองครับเสมอหนึ่งนะครับคารูชนะสองครับนัดล่าสุดนะครับคารูชนะเนินแบกไปสามประตูต่อศูนย์ครับคารูชนะสี่ประตูต่อหนึ่งเนินแบกชนะสองประตูต่อหนึ่งครับเนินแบกชนะ หนึ่งศูนย์ และเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับสถิติห้านัดล่าสุดที่ผ่านมาครับเรามาดูผลงานห้านัดล่าสุดของ เนินแบกกันเลยครับห้านัดล่าสุดเนินแบกชนะหนึ่งนะครับเสมอหนึ่งแพ้สามนัดซึ่งฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะครับผมสำหรับเนินแบกนะครับนัดล่าสุดเนินแบกแพ้ให้กับสตุตการ์ดหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแพ้ให้กับดามสตัด หนึ่งศูนย์ เสมอกับ บีเดเฟลนะครับสองประตูต่อสองชนะบราวไวนะครับ สองศูนย์ และแพ้ให้กับอัมบุกนะครับสามประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูผลงานของทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนนะครับ คารูห้านัดล่าสุดผลงานค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้แค่หนึ่งนัดเท่านั้นนะครับนัดล่าสุดคารูเสมอกับบราไวหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับชนะอัลเซนนะครับหกประตูต่อสามนะครับแล้วก็แพ้ให้กับไอเดนอาร์มนะครับผมห้าประตูต่อสองนะครับและชนะอัมบุก สี่สอง ชนะอารอตต็อกนะครับผมสองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีเลยสำหรับคารูนะครับบวกกับสถิตินะครับที่ ผ่านมานะครับก็ผมสำหรับคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะเชียร์ในฝั่งของทีมเยือนอย่างคารูดีกว่าครับผมขอเชียร์คารูครับเรามาดูคู่ต่อไปกันเลยครับเป็นคู่ของ ปัวเปิดบ้านต้อนรับการเยือนเม็ดครับสำหรับคู่นี้เป็นฝ่ายเม็ดนะครับนัดล่าสุดที่ชนะปัวไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูผลงานห้านัดล่าสุดของปัวครับชนะสองแพ้สามนะครับนัดล่าสุดนะครับปัวแพ้ให้กับเรืออัพหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับชนะดิชง หนึ่งศูนย์ นะครับและก็ชนะนีออหนึ่งประตูต่อศูนย์แพ้ให้กับฮาเมียง หนึ่งศูนย์ ครับและก็ แพ้ให้กับแซงเอเตียนสองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าผลงานยังเอาแน่เอานอนไม่ได้สำหรับปัวนะครับผมเรามาดูทีมเยือนกันก่อนครับผลงานห้านัดล่าสุดของเม็ดนะครับผมถือว่าดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครเลยห้านัดล่าสุดนี้นะครับนัดล่าสุดเม็ดนะครับชนะลาวันหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับและชนะ อูแอฟนะครับสองประตูต่อหนึ่งเสมอเลออาฟ หนึ่งหนึ่ง ครับชนะอานซี สามศูนย์ และชนะนีม สองศูนย์ ครับสำหรับคู่นี้ก็เห็นอย่างได้ชัดนะครับว่าทีมเยือนฟอร์มดีกว่านะครับบวกกับสถิติทีมเยือน นัดล่าสุดก็ชนะปัวมาด้วยนะครับซึ่งราคาปาราที่เปิดมานะครับผมไม่สูงเลยแค่ครึ่งลูกเท่านั้นเองนะครับสำหรับคู่นี้เชียร์ไปทางแมตช์ครับ เรามาสรุปโครงการสองกันอีกรอบนะครับสำหรับคู่แรกนะครับผมผมมองไปทาง คารูครับคู่ที่สองนะครับก็ ทางคู่ของแมตช์นะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับคืนนี้นะครับขอให้ มีผลงานที่เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสำหรับคืนนี้สองคู่ครับผมฟันธงครับ เยี่ยม